สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย ภาพนี้ ข้างๆผมนี้จะมี ตัวเหมือนตุ๊กตาเนี่ยแต่ว่ามันเป็น โลหะ เป็นสามมิติการ์ตูนเป็นแบนๆใช่ไหมอันนี้สามมิติเลย เป็นกบตีกอล์ฟนั่นเองนะกบตีกอล์ฟ นะครับ เอามา ให้นึกถึงการตีกอล์ฟแล้วโฮอินวัน เราได้แชมป์เลยเอาอย่างนี้นะ เพื่อมาพูดถึง Fast Track Fast Track ที่คนไทย ทุกคนที่มีบัตรประชาชนเนี่ย ส่งไปทีเดียวนี่โฮอินวันเลยนะ บัตรประชาชนเนี่ยวางในใบแสดงเจตจำนง แล้วก็ส่งทุกคนแค่นี้เอง เหมือนท่านตีโฮอินวันตีลูกเดียวโป้ง ลงหลุมได้แชมป์เลยนะ เป็น Fast Track อย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นงานที่ผมแนะนำนี่เป็นการใช้อำนาจอธิปไตยที่อยู่ในบัตรประชาชนนะ แต่ท่านใช้ไม่เป็นสักทีตั้ง90 ปีแล้ว นานมาก นะ ก็ให้ใช้ Fast Track ดีกว่า เพราะมันจะเร็วไวนะ ตีทีเดียวเข้าเลยลงหลุมไปเลย ได้แชมป์ไปเลยนะ ก็โดยการเริ่มสตาร์ทเนี่ย นะ หลังปีใหม่ไปแล้วสตาร์ทได้เลยครับเหมือนเราตีโป้งเดียวอ่ะ คือในกอล์ฟเนี่ยมันสวิงทีเดียวแป๊บเดียววินาทีหนึ่งก็ไปแล้วใช่ไหมลูกไปแล้วลอยแล้วลิ้วไปเลย ใช่ไหมฮะแล้วแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ลงหลุมแล้วโฮอินวันแต่ว่า ในระดับชาติเนี่ยมันต้องใช้เวลา โฮอินวันเหมือนกันแต่ในระดับชาติมันสเกลมันใหญ่มันก็ต้อง ใช้เวลาเป็นเดือนเป็นปีเนี่ยอย่างเงี้ยนะ การที่ผมเปรียบเทียบให้เหมือนกับโฮอินวันตีสวิงทีเดียวโป้ง แล้วมันลอยเร็วไปไอ้ช่วงลอยเนี่ยก็ตีซิว่า หนึ่งหรือสอง ระยะหนึ่งอะที่มันลอยไปน่ะมันก็ต้องใช้ระยะเวลาใช่ไหมเหมือนกันที่นี่ก็ การตีเนี่ยสวิงที่โป้งเดียวก็คือการส่งใบแสดงเจตจำนงเด็ก ทุกคนที่มีบัตรประชาชนตอนเนี้ย ส่งเลยฮะส่งใบแสดงเจตจำนงเนี่ย พอส่งไปปุ๊บทำวันเดียวก็เสร็จแล้วนะทำวันเดียวก็เสร็จนะสวิง1 วินาทีตีว่าวันหนึ่งคือวินาทีระดับชาตินะเทียบระดับชาติ หนึ่งระดับชาติต้องใช้เวลา1 วัน แต่ถ้าเป็นพวกเราส่วนบุคคลเนี่ย1 วินาทีอย่างเงี้ยเราเทียบเป็นวัน วันนึงเนี่ย คุณส่งไปแสดงเจตจำนงมันทำได้อยู่แล้ว แล้วเวลาทำไม่ต้องใช้เวลาถึง24 ชั่วโมง <laughs> ไม่ต้องขนาดนั้นนะ24 ชั่วโมงไม่ต้อง ทำพิธีกรรมทำเนี่ยมันน่าจะอยู่ภายในชั่วโมงก็อยู่แล้วนะชั่วโมงก็ทำได้แล้วนะเห็นภาพนะเห็นภาพสวิงวงสวิงเนี่ย ซัดตุ้มเดียวไปละแล้วริ้วเลย <coughs> ทีนี้ใบแสดงเจตจำนงที่ส่งไปเนี่ย พอไปแล้วเนี่ย มันจะไปรวบรวมคือทุกคนทำทุกคนส่งนะทุกคนหมายว่า ทุกคนไทยที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง52ล้านคนทำทุกคน นะทำพร้อมกันทำทุกคนคือไม่ต้องพร้อมวันวันไหนสะดวกคุณก็ทำภายใน ระยะเวลาที่ผมจะบอกว่ามันลอยเร็วก็คือ ตั้งแต่ปีใหม่สากลไปถึงปีใหม่ไทยช่วง3เดือนเนี้ยก่อนปีใหม่ไทยก็คือก่อนวัน13เมษา อยากให้มันลงลอยเร็วเราไปลงหลุมเลย <laughs> ลงหลุมก็ได้เป็นแชมป์ชนะ เราก็ได้เฉลิมฉลองกันถูกไหม วัน13เมษายนจะได้เฉลิมฉลองกันก็หมายว่า ทุกคนส่งเนี่ยมันควรจะได้เอา40ล้านเสียงไม่ต้องเต็ม152ล้านเสียงหรอก นะเพราะว่าบางคนก็ ติดขัดอะไรบางอย่างก็แล้วแต่เหตุผลแต่ละคนไปนะเอาแค่กลางๆ40ล้านเสียง ถ้าเอาครึ่งหนึ่ง52ล้านมันก็27ใช่ไหมประมาณ27ล้านไม่ต้อง เอาครึ่งๆอ่ะเพราะมัน ไอ เสียงประชามติหรือเสียงส่วนมากมันต้องเอาเสียงส่วนมากแต่ไม่ต้องเอาเต็มมันก็อยู่ที่ระดับ40นั่นเองเพราะฉะนั้นที่นี่จะเอาเกณฑ์ที่40ล้านเสียง ภายใน3เดือนก็ควรจะได้40ล้านเสียงนะ เป็นเรื่องที่ เมื่อทุกคนเข้าใจดูงานดูคลิปผมแล้วก็จะเข้าใจก็ทำการตั้งวงสวิงอะไรครับซัดตุ้มในวันนั้นไปทำ กิจกรรมส่งใบแสดงเจตจำนงอ่ะ ไปก็ไปที่โบสถ์ที่วัดไปทำพิธีปฏิญาณตน ว่าเนี่ยใบแสดงเจตจำนงข้าพเจ้าส่งมาเนี่ย นะข้าพเจ้าส่งมาด้วยสติสัมปชัญญะ ด้วยสติปัญญานะ ที่เป็นระดับโสดาบันธิปไตยคือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมจะปกครองประเทศเองละไม่ใช้สสไม่ใช่พรรคการเมืองละ พร้อมจะเข้าสู่ยุคใหม่การปกครองที่ประชาชนปกครองตนเองนะนำโลกเข้าสู่ โหมดสันติ ไม่ใช่โหมดบ้าๆบอๆของพวกไอ้รัฐบาลของโลกที่มันเล่นเกมการเมือง ทุกรัฐบาลของโลกเล่นเกมการเมืองกันอยู่ครับมันจึงเกิดสงคราม ไม่ว่าจะเป็นสงครามถล่มกันหรือสงครามการค้าสงครามอะไรกันแล้วแต่ที่ก็จะ งัดขึ้นมากัน ที่นี่มันจะไม่มีสงครามแบบนี้นะ จะเป็นการเจรจากันอีกแบบหนึ่ง นะด้วย ใช้การเจรจาแบบ ไมตรีจิต แบบกัลยาณมิตรแบบไมตรีจิตเป็นกัลยาณมิตร เพราะว่าหลักของมันก็คือต้องพึ่งพาอาศัยกัน ไม่เอาเปรียบกัน เป็นอย่างนี้นะ แล้วอันนั้นรายละเอียดนั้นไปเป็นเรื่องของเงื่อนไขเจรจาตกลงแต่ว่าคลิปเนี้ยต้องการให้ท่าน <coughs> อันนี้เป็นการ์ตูนตลกไม่ต้องเครียดไงไม่ต้องเครียดแต่อยากให้ท่านดูแล้วแบบเอ้ยตั้งวงสวิงไว้เตรียมซัด ก็คือ เตรียม ดูคลิปดูคลิปที่ผมจะนำเสนอเนี่ยท่านดูคลิป ก็เหมือนตีกอล์ฟท่านต้องศึกษาใช่ไหมศึกษานั่งตำราดูอะไรเทคนิคอะไรเนี่ยนะ พอศึกษาดูคลิปผมแล้วก็ตั้งวงสวิงแล้ววงสวิงนี่แหละครับ ก็คือใบแสดงเจตจำนงที่ท่านต้องส่งนั่นแหละครับ นะส่งทำในวันเดียวนั่นเองนะ ทำที่โบสถ์ที่วัดอะทำวันเดียวนั่นเองทำไม่ถึงชั่วโมงหรอกแค่นั้นเองอ่ะ พอส่งปุ๊บใบมันจะไปรวบรวมกันเองกระบวนการไปรวบรวมก็เหมือนลูกลอยเรื่อยๆไปแล้วลอยไปแล้วมันจะไปตกแล้ว ภายใน3 เดือนมันต้องตกปุ๊บแล้วก็วิ่งวิ่งระยะสั้นลงหลุมไปแล้วโฮอินวันเกิดขึ้นเลยก็เรียกว่าโอ้40 ล้านเสียงมาแล้วเพราะทุกคนทำไงเอาแค่40 ล้านก็พอไม่ต้องรอ52อ่ะ พอถึง40ก็เมื่อไหร่ประกาศเลยนะประกาศเลยนะครับประกาศเป็นอะไรประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเลยเพราะท่านเป็นคนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยนะครับเป็นผู้ออกกฎหมายออกคำส่งคำสั่งนะครับอำนาจเป็นอำนาจที่ต้องสั่งการนะครับและประเทศต้องมีคำสั่งอยู่ตลอดเวลาเพราะนั้นท่านเป็นเจ้าของอำนาจก็ต้องสั่งเลยครับ สั่งเข้าไปใน ไอ้ลูกกอล์ฟนี่แหละครับตีโป้งเข้าไปตกโฮอินวันได้แชมป์คราวนี้ก็ออกเป็นกฎหมายความมั่นคง ไปทำไมไปรื้อไปล้างประเทศไทยที่มันเทาๆที่มันผิดมันเพี้ยนทั้งระบบอะไรที่มันตั้งกันมาผิดเพี้ยนกันหมด นะมันเพี้ยนกันทั้งประเทศเพี้ยนหมดเลยมันเพี้ยนมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญอ่ะ มันเพี้ยนมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญมันเพี้ยนมาตั้ง92 ปี มันนานนะ92 ปีนะ นั่นแหละมันจะต้อง ทิ้งยุคกันแล้วทิ้งยุคทิ้งสมัยจึงจะต้องมาจัด fast track ให้เทียบได้กับตีวงสวิงแล้วโฮอินวันแล้วได้แชมป์เลยนั่นแหละ วันที่13 เมษายนท่านก็ควรเฉลิมฉลองกันโอ้ได้ประเทศไทยใหม่ได้ระบบระบอบใหม่ได้ชีวิตใหม่มาตรฐานใหม่ เป็นประเทศไทยเกิดใหม่เลยประกาศทำการเมืองโลกเลยอย่างเงี้ยนี่แหละที่นี่ที่ต้องการแบบนี้เพราะว่า ประเทศมีลิขิตครับประเทศไทยมีลิขิตเป็นลิขิตต้องเป็นชาติมหาอำนาจไง และนี่คือลิขิตที่ผมออกแบบเส้นทางที่จะไปเป็นชาติมหาอำนาจคุณต้องเริ่มตีวงสวิงให้มันโฮอินวันก่อนเนี่ยตามที่ผม เตรียมไว้ให้เนี่ยท่านก็ไปดูคลิปก็เหมือนท่านจะตีกอล์ฟก็ต้องดูตำราตั้งธงตั้งท่าไปฝึกใช่ไหมไปได้กงได้กอล์ฟ นั่นแหละเหมือนกันพอท่านดูงานผมเชี่ยวชาญชำนาญแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาใจแล้วก็ลงสมัครแข่งเลยครับ แข่งกอล์ฟทัวร์นาเมนต์ไหนก็ได้ <laughs> ตีวงสวิงทีเดียวโอ้เข้า นะได้แชมป์เลยนั่นแหละอันเดียวกันนะเอาละคลิปนี้ก็ มาให้เห็นภาพมาให้เกิดกำลังใจมาให้เข้าใจเร็วเป็น fast track นะเพราะนั้นอย่าลืมทุกคน หลังปีใหม่แล้ว <coughs> รีบเร่งดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ เพื่อยกระดับท่านอัปเกรดแล้วก็อัปเดตท่านไปเป็นประมุขฝ่ายปกครองไปเป็นผู้ปกครองประเทศเองเลยเป็นตัวรัฐบาลตลอดกาลนะอย่างเงี้ย แล้วก็มีค่าตัวคนละ20 ล้านบาทก็เหมือนท่านได้แชมป์อ่ะในทัวร์นาเมนต์นี้ก็ได้แล้วโอ้20 ล้านเข้าใจไหมได้ทุกคนทุกคนที่ส่งอ่ะได้ทุกคนนะ เพราะนั้นขอให้ทุกคน ตื่นตาตื่นใจร่วมแรงร่วมใจนะทำวงสวิงธิปไตยเรียกว่าวงสวิงธิปไตยก็ได้ซัดมันทีเดียวได้โฮอินวันเลยได้แชมป์อีกต่างหากนะวันนั้น13 เมษายนควรจะได้เฉลิมฉลอง ระบบระบอบมาตรฐานใหม่ที่เรียกว่าสี่พิหลักไทยที่เราประกาศต่อเวทีโลกนั่นเอง นะเป็นแบบนี้ เราก็ประกาศต่อเวทีโลกเลยนี่ผมฝึกมาตั้งท่าผมมีเทคนิคผมเรียกว่าสี่พิหลักไทยเนี่ยประกาศต่อเวทีโลกเลยเป็นอย่างนี้นะ เอาละรายละเอียดไปดูข้างในครับคลิปนี้ก็มาแนะนำให้ทำ โฮอินวันด้วยการ ตี ทำวงสวิงแบบธิปไตยนะซัดไปเลยตูมนะเอานะผมคิดว่าคงเข้าใจกันแล้วล่ะ เอาละคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ ก็ขอทิ้งสกิดไว้นิดนึงก็คือว่า หลังปีใหม่ <coughs> หลังปีใหม่ ไปแล้วนะถึงปีใหม่ไทยอ่ะจากปีใหม่สากลถึงปีใหม่ไทยระยะเวลา3 เดือนนี่แหละ ทุกคนต้องอัปเดต รีบอัปเดตตัวเองด่วนนะ ด้วยการ ตีวงสวิงเนี่ยนะรีบอัปเดตตัวเองแล้วก็ตีวงสวิงก็คือส่งใบแสดงเจตจำนงอ่ะนะนั่นแหละครับ มันจะได้ fast track จะได้จบจะได้เกิดประเทศใหม่สักทีประเทศเก่าก็จะจบ หมดยุคไปหมดยุคสสพรรคการเมืองไม่มีต่อไปละกลายเป็นประเทศไทยใหม่นั่นเอง นะผมเข้าใจแล้วนะเอาละรายละเอียดไปดูในคลิปแต่ละคลิปเป็นตอนไปผมแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ยินดีต้อนรับทุกท่านสวัสดีครับ